ตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับ Drill Event นะครับเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างอยู่นานเลยนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนะครับเป็นตัว Assassin นะครับเป็น Assassin Drillman นั่นเองเขาเป็นระดับ Mythic นะครับทุกคนครับ damage เนี่ยอยู่ที่ 45,000นะครับระยะที่ 45 นะครับ cooldown ในการโจมตีเนี่ย 0.5 DPS เนี่ยคืออยู่ที่ 90,000 นะครับครอบครองไปแล้วประมาณ 51,000 คนนะครับโอ้ถือว่าตัวนี้เนี่ย status เนี่ยเอาเรื่องมากๆเลยนะฮะทุกคนวิธีการหา Assassin Drillman นะครับทุกคนค่อนข้างง่ายมากนะครับทุกคนเห็นกล่องตรงนี้ไหมเห็นไหม Ultra Drillman ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ Ultra Drill Quest นะครับเราสามารถหาได้จากตรง Drill Event Pass ตรงนี้นะครับทุกคนนี่เห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะก็กล่องแดงก็หาได้จากตรงนี้เลยนะครับนี่มีวิธีหาง่ายมากนะคือเราไปเก็บตรงนู้นก็ได้นะครับเห็นไหมตรง map ตรงนู้นพอเราได้เป็นแต้มมาตรงนี้เราก็เอามาแลกตรงนี้นะครับเห็นไหมทุกคนนี่นะโอกาสก็ค่อนข้างผมว่าไม่ได้ยากนะผมว่าได้ง่ายอยู่นะทุกคนโอเคนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าเนาะว่าตัวเขาเป็นยังไงเนาะโอเคเปิดเกมมานะครับผมต้องวางตัวต้นเกมก่อนเนาะเพราะว่าเราวางเขายังไม่ได้นะเขาใช้เงินตั้ง800ในการวางนะครับช่วงต้นเกมก็เราก็ต้องแบบว่ารับมือให้ได้ก่อนนะครับซึ่งผมไม่มีตัวฟาร์มได้ไงมันก็เลยอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวต้นเกมก็ชิวๆไปก่อนนะครับจริงนะทุกคนผมยังติดใจเจ้าตัวนี้อยู่เลยนะเห็นไหมตัว Last Deal Man เนี่ยคือมันดีมากๆทุกคนนี่คือถ้าคุณเล่นแค่ตัวนี้คุณก็สามารถชนะได้นะทุกคนเห็นไหม คือผมชอบเขามากเลยคือเขาวางถูกมากนะครับวางถูกแล้วก็คือตัวเขาเนี่ยมันบางทีผมคิดว่ามันอาจจะโหดกว่า mythic บางตัวอีกนะทุกคนจริงๆนะทุกคนทุกคนคิดเหมือนผมไหมจริงๆตัวเขาคือตัวเขาโหดมากเลยนะทุกคนไอ้เจ้าตัว Last Deal Man ตัวเนี้ยคือผมยังติดใจตัวเขาไม่หายเลยทุกคนดูดิอัพก็น้อยฮะวางตรงนี้เลยดีไหม วางอยู่ที่800นะครับ วางได้ไหมตรงนี้เหมือนมันจะมีพื้นที่เล็กๆตรงนี้นะ มันเหมือนจะวางไม่ได้นะครับทุกคนหรือว่าตัวเขาวางไม่ได้วะโอเคงั้นเราวางตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะ โอเคตรงนี้แล้วกันโอ้ damage 4,000 ระยะ 20 นะครับ cooldown อยู่ที่ 1 วินะครับอ่ะอัปเกรด 1,500 นะฮะ มาเป็นเลเวล2เรียบร้อยแล้วผมขายก่อนแล้วกันนะครับจะได้เห็นประสิทธิภาพเขาแบบชัดเจนนะนี่คือหน้าตาเขานะฮะ วู้ โคตรเท่เลย นะครับเป็น assassin ที่มีสว่านนะครับทุกคนเลเวล2นะตอนนี้การโจมตีเขาจะมานี้นะครับเขาจะพุ่งแล้วก็ทำการทิมทิมทิมอย่างนี้นะฮะเลเวล2 damage 9,000 ระยะ 30 นะครับ cooldown ในการโจมตีเนี่ย 0.75 นะครับมาฟังเสียงกันดีไหมคือตอนที่ assassin เนี่ยเขาพุ่งไปตีพวก toilet นะครับทุกคนครับเขาจะไม่กลับที่เดิมนะจนกว่าแบบว่าจะไม่มี toilet อยู่ในวงแล้วนะฮะ โคตรเฟี้ยวเลยนะครับมีเกราะป้องกันด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตัวเขาหายไปไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอา เดี๋ยวก่อน คือ damage toilet มันลดแต่แบบตัว assassin ผมหายไปไหนวะ คือผมงงนะ คือตัวเขาหายไปไหนวะทุกคนอย่าบอกนะว่ามันเป็น bug ของเกมอ่ะทุกคน เฮ้ย คือผมต้องวางตัวเพิ่มไหมเนี่ย คือผมอัปเกรดเขาไม่ได้นะ เพราะผมไม่เห็นตัวเขานะครับ ชิบหายละ งั้นวางไว้ตรงนี้ดีไหมวางก็ได้ฮะทุกคน ไม่งั้นหลุดแน่ โอเคเราวางก่อนนะครับ แล้วก็อัพไปก่อนนะครับ อัพก่อนเดี๋ยวมันแตกชิบหายเลย <laughs> โอเค โอเค ตอนนี้ว้าวุ่นนะฮะทุกคน อ่ะเลเวล3นะครับ damage อยู่ที่ 15,000นะครับ ระยะ 35 นะครับ cooldown ในการโจมตีเนี่ย 0.75 นะครับ นี่ฮะดู สไลด์ เอา ฮะ เอา ผมนายมายังไงเนี่ย เอาเดี๋ยวนะ ขอขายก่อน เอา แล้วคือเขากลับมาได้ไงวะทุกคน ทุกคนรอดูนะ คือเขาจะทำการหายตัวหรือเปล่า เอาหายตัวจริงๆด้วยทุกคน อ๋อ ผมว่าตัวเขาน่าจะหายตัวได้หรือเปล่านะ โอเค เลเวล4นะครับ damage อยู่ที่ 25,000นะครับ ระยะ 40 นะครับ cooldown ในการโจมตีเนี่ย 0.5 นะครับ ยังไงดี <laughs> อันนี้คือผม ฮะ เดี๋ยวนะ คือเขากลับมาแล้ว อ๋อ คือตัวเขาหายตัวได้นะครับ อันนี้คือผมไม่รู้นะว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะฮะ คือระหว่างที่เขาหายตัวเนี่ย เราจะไม่สามารถอัปเกรดตัวเขาได้นะครับ คืออะไร คือผมก็งงเหมือนกัน โอ้ดูดิ กลับมาแล้วฮะทุกคน นี่หายฮะ โอเค โอเค นายน่าจะเป็น assassin สินะ แล้วก็นายน่าจะมีสว่านในการขุดดินหรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่ <laughs> คือทุกคนสังเกตดูนะ เวลาเขากลับมาเนี่ย คือตัวเขาจะแบบเหมือนค่อยๆมุดดินขึ้นมาไหม เอ้ย เห็นไหมทุกคน โอเค โอเค นาย นี่คือเอกลักษณ์ของนายสินะ อ่ะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะ มาทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาอัพเขาเลยดีกว่านะครับ มาเวล5แล้วนะครับ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ damage อยู่ที่ 45,000นะครับ ระยะ 45 cooldown ในการโจมตีเนี่ย 0.5 นะครับ ถือว่า damage ค่อนข้างโหดมากๆนะครับ ส่วนระยะเนี่ยคือโหดเช่นกัน cooldown ในการโจมตีเนี่ยคือ 0.5 คือไม่ได้มากไปไม่ได้น้อยไปนะครับ สมแล้วที่เป็น mythic นะ ตอนนี้บอสก็เดินทาง คือบอสตายเร็วมาก จบแล้วฮะทุกคน โอ้ โอเค Assassin Drillman นะครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เอาเรื่องมากๆนะ โหดมากๆนะ ดูอย่างบอสเมื่อกี้นะครับ คือตายเร็วมากนะครับ คือยังพูดไม่จบเลย Assassin Drillman นะครับ ก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ ใครที่กำลังตามหานะครับ เป็นตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับเขาอัพไม่ได้แพงมาก แล้วก็วางไม่ได้แพงมากด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย